สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราววันพีซในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก กันดีกว่านะครับผมโดยในตอนนี้เองเนี่ยก็มีการต่อสู้เนี่ยระอุเลยนะครับ และเดี๋ยวในคลิปต่อมาเนี่ยเรามาพูดถึงตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ฉบับเป็นทางการกัน จริงๆ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า เนี่ยต้องลงก่อนนะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าเออเมื่อวานเนี้ยมันติดธุระพอดีก็เลยไม่ได้ลง แล้วก็พอมาวันนี้เองเนี่ยตอน หนึ่งพันเจ็ดสิบหก อ่ะก็มีข้อมูลหลุดออกมาแล้ว ก็เลยจะเอาข้อมูลของ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก มาเล่าให้ก่อนละกันนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตอนตอนนี้มีชื่อว่าเพื่อนเก่าครับเปิดมาเนี่ยนะครับผมหลังจากตอนที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นถูกป่ะว่าลูฟี่กับโซโลเนี่ยดูจะทำหน้าอีเป็นอย่างมากเลยในตอนที่ลุจิกับคาคุเนี่ยขอที่จะร่วมมือด้วยนะครับผมพักรบกันซะหน่อยมาช่วยกันสู้กับเซราฟิมก่อนดีกว่าแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็ได้ร่วมมือกันจริงๆครับลุจิกับคาคุนะครับผมได้ถูกปล่อยจนเป็นอิสระแล้ว และลูฟี่ก็ได้ร่วมมือกับตัวของลุจิในการต่อสู้กับเซราฟิมคูมะหรือว่าเอสแบร์นะครับในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยโซโลและคาคุก็ได้ร่วมมือกันในการต่อสู้กับเซราฟิมมีฮอคหรือว่าเอสฮอคนะครับผมซึ่งเราจะได้เห็นพลังของเซราฟิมมีฮอคแล้วว่าการที่เขามี Green Blood อยู่เนี่ยเขามีพลังของผลปีศาจสายพารามีเซียจริงๆซึ่งมันมีผลใบมีดนั่นเองนะครับผมเป็นผลของมิสเตอร์วันหรือว่าผลสุปะสุปะนะครับผมผลนี้เอาจริงๆเนี่ยเหมาะกับมีฮอคโคตรๆเลยนะครับทำทุกส่วนให้เป็นใบมีดได้ก็เรียกได้ว่าสมกับการที่เป็นร่างโคลนของนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกจริงๆเลยนะครับจากนั้นเองเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าเวก้าพังตัวจริงเนี่ยถูกจับขังเอาไว้ในคุกนะครับและในคุกเองเนี่ยนะครับผมก็มีเจ้าหน้าที่ไซเฟอร์โพเนี่ยถูกขังอยู่ด้วย ซึ่งตรงนี้เองอ่ะเป็นเจ้าหน้าที่ไซเฟอร์โพที่ถูกขังมานานแล้วนะครับผมนานเป็นเดือนแล้ว ซึ่งมันก็จะสามารถอธิบายได้ว่าก่อนหน้านี้ที่มีเรือของไซเฟอร์โพมาที่เกาะแห่งนี้แล้วหายตัวไปเนี่ยมันถูกจับมาโดยบุคคลปริศนาคนนี้เนี่ยแหละ และในตอนท้ายตอนเนี่ยนะครับเหตุการณ์เนี่ยนะครับผมก็ตัดไปที่ฝั่งของแชงที่อยู่ที่เอลบัฟแล้วอยู่กับกลุ่มของคนยักษ์ซึ่งก็คือตัวของดอลลี่แล้วก็โบรกี้แต่ในขณะเดียวกันนี้เองกลุ่มโจรสลัดคิดนั้นก็ได้เดินทางมาถึงที่ชายฝั่งของเอลบัฟแล้วเช่นกัน กลุ่มโจรสลัดคิดนั้นกำลังจะได้เจอกับแชงอีกครั้งแล้วนะครับผมเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงคงต้องรอติดตามกันในตอนต่อไปนะครับแล้วก็ในอาทิตย์หน้าวันพีชงดนะครับผมแต่ตรงนี้เองเนี่ยจุดที่น่าสนใจไฮไลท์ของตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นพลังของผลของมีฮอคนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงเวก้าพังเนี่ยถูกจับอยู่รวมไปถึงสาเหตุที่ไซเฟอร์โพเนี่ยหายไปแล้วจากนั้นเองก็คือแชงเนี่ยอยู่ที่เอลบัฟนะครับผมเดี๋ยวคงจะมีการต่อสู้ล้างตากันหรือเปล่านะครับระหว่างกลุ่มคิดกับแชงเนี่ยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งปริศนาที่น่าสนใจเลยก็คงจะเป็นใครกันแน่เป็นคนจับเวก้าพังไปนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันเนาะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก สปอยแรกนะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ